จังหวัดมหาสารคามเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่พบร่องรอยทางอารยธรรมในยุคที่ขอมเรืองอำนาจหรือราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 โดยเฉพาะที่บ้านหนองงงตำบลนาดูนอำเภอนาดูนปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สันนิษฐานได้ว่าบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของนครจำปาสี เมืองโบราณสมัยทวารวดีอาทิกู่สันตรัตน์อโรคยศาลาหรือโรงพยาบาลของชุมชนในอดีต และมีการขุดพบสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในตลับทองคำเงินสำริด ปัจจุบันได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ในพระธาตุนาดูนณวัดพระธาตุนาดูน อีกทั้งมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หนองดูนซึ่งที่ผ่านมาเคยนำน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไปใช้ในพระราชพิธีและพิธีสำคัญต่างๆอาทินำไปเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบพุทธศักราช 2530 และ 6 รอบพุทธศักราช 2542 โดยในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 10 พุทธศักราช 2562 เมื่อพลีกรรมตักน้ำแล้วจะนำไปประกอบพิธีทำน้ำอภิเษกณพระอุโบสถวัดมหาชัยอำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดยะลาเป็นจังหวัดใต้สุดแดนสยามมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หนึ่งแห่งอยู่ที่วัดคูหาพิมุขตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลาซึ่งบริเวณวัดคูหาพิมุขเป็นภูเขาหินปูนมีถ้ำใหญ่น้อยจำนวนมากอาทิถ้ำแจ้งมีพระพุทธไสยญาติขนาดใหญ่ความยาว 81 ฟุต 1 นิ้วปั้นด้วยดินเหนียวใช้ไม้ไผ่เป็นโครงสร้างขึ้นในสมัยศรีวิชัยที่รุ่งเรืองราวพุทธศักราช 1300 ภายในถ้ำแจ้งมีถ้ำมืดซึ่งถ้ำมืดนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ชื่อสระแก้วที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติน้ำใสสะอาดและเย็นชาวบ้านมีความเชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นักท่องเที่ยวเมื่อเข้าไปเที่ยวชมภายในถ้ำมักจะนำน้ำจากสระแก้วมาประพรมบนศีรษะเพื่อความสิริมงคล โดยระยะทางจากปากถ้ำเข้าไปยังสระแก้วประมาณ 200 เมตร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เคยเสด็จพระราชดำเนินไป จึงเรียกถ้ำมืดว่าถ้ำปปร.
ในอดีตทางจังหวัดได้นำน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้วไปใช้ในพระราชพิธีและพิธีสำคัญต่างๆ อาทินำไปเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา พุทธศักราช 2550 และ 7 รอบพุทธศักราช 2554 โดยในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 10 พุทธศักราช 2562 เมื่อพลีกรรมตักน้ำแล้วจะนำไปประกอบพิธีทำน้ำอภิเษก ณ พระอุโบสถวัดพุทธภูมิ อำเภอเมืองยะลา